ได้กลับมาหาแม่ออนอีกรอบหนึ่ง move on จากใครอะป้าแดดเหรอ <laughs> ตลก บอกแล้วว่ามันเหมือน ขอบคุณสร้อยนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย น่ารักไหม วันนี้แต่งตัวน่ารักไหม ดูแลตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ทุกคนก็เช่นกันนะ มีกระเป๋าด้วยนะ กระเป๋าน่ารักไหม กระเป๋าไอเกียวกับไมโล ของป้าแดดนะคะกำลังจะปล่อยขายวันนี้มั้ง ฝากทุกคนไป เอฟ ด้วยใบละสามร้อยเก้าสิบเก้าเอง ไป เอฟ กันได้มาใช้เหมือนกัน แต่ไอเต้าเกียวไก่เต้าไมโลของป้าแดดนะคะ ชาลอตแยกกันไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันสนามบิน แต่ไปด้วยกันนี่แหละนะ พี่แวนถึงยังคะ อ๋อ เรารอในรถก่อนเนาะ ไม่บอก ไปสุราษฎร์ครับผมวันเนี้ย แต่แอบหิวข้าวจุง น่ารักไหม น่ารักไหม อุ้ยขอบคุณค่ะ ถุงเท้าเขียว วันนี้อยากแต่งเป็น feel แบบหญิงก็ได้ ชายก็ดี แบบเป็น cute boy ที่ดูแบบ เป็นผู้หญิง แต่ก็จะมีความ cool นิดๆ อย่างที่บอกว่าเรา มีสิทธิ์ที่จะแต่งตัวยังไงก็ได้นะ ก็เลยอาจจะเป็น role model แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองด้วยในการแต่งตัว ไม่มี limit ขอบคุณนะคะ
ฮัลโหล
อยากจีบก็จีบสิคะ
อ่าสองทีทีประมาณนี้ครับ
ทำดีกี่ครั้งไม่เคยพอใจ และแดดมันด้านเหมือนจริงๆด้วย พี่ฟ้าได้ดูที่แม่พูดยังดูแล้ว ดูแล้ว แต่ได้ดูไปแค่บางส่วน เมื่อวานกลับมา แล้วก็ดูหนังเสร็จก็รีบกลับมาไลฟ์พอไลฟ์แล้วก็ไลฟ์เสร็จก็ง่วงนะคะเมื่อวานแบบดูหนังจูราสสิกอะจะหลับในโรงแบบสับพงกหลายรอบมาก
ที่บ้านถึงแล้วนะตรง
อ๋อโอเคค่ะประตูสอง ของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายกว่านี้ ไม่เสีย กลับไม่เคยห่วงแหน เป็นกันพี่ฟ้าจะลงไลฟ์แล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ จะถึงแล้วประตูสองสุวรรณภูมิมาเจอกันได้เด้อแล้วก็ไปรับที่สนามบินสุราษฎร์ธานีได้นะคะน่าจะถึงก็ประมาณช่วง เที่ยงประมาณ